ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยอาจารย์นุชนาถ ศิริอังกูร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการสอนเสริมสำหรับภาษาอังกฤษระดับมัธยมต้นอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง tense ค่ะ เพราะว่าเรื่อง tense นั้นเป็นปัญหาของคนไทยในการเรียนภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้ tense ในเรื่องของการใช้ tense นั้นทุกคนต้องยอมรับนะคะว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่อง tense ได้ เราจะต้องมีความรู้เรื่อง verb ดีซะก่อน เราจะต้องมีความรู้ว่า verb นั้นแบ่งออกเป็น 3 ช่องอย่างไรบ้างนะคะมีการเปลี่ยนรูปอย่างไร ถ้าหากว่าทุกคนท่องตรงนั้นได้จำได้ ก็จะสามารถใช้ tense ได้อย่างสบาย เพราะว่าเรื่องของการใช้ tense นั้นไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยอย่างที่คิดนะคะ ขอให้จำไว้นะคะว่า tense นั้นน่ะแบ่งออกเป็นทั้งหมดถึง 12 tense ด้วยกัน แต่ว่าแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ 3 tense นั่นก็คือ กลุ่มของ present tense กลุ่มของ past tense แล้วก็กลุ่มของ future tense เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในชีวิตจริงของเรานั้นน่ะเราจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน อดีต แล้วก็อนาคต ปะปนกันไปอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าใครจะมานั่งเลือกว่า เราชอบที่จะเรียนเรื่อง present tense และเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ tense อื่นนอกจาก tense ที่เรารู้จัก ก็จะเอาแค่ present tense หรือ past tense นิดหน่อยก็ไม่ได้ เราจะต้องทำความเข้าใจถึง tense ทั้ง 12 tense ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ใช้เกือบจะพร้อมๆกัน ถึงจะทำให้คนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยเข้าใจ ใครที่เกลียดเรื่อง tense ต้องเปลี่ยนใจนะคะ จะต้องพยายามทำใจชอบ tense ให้ได้ แล้วทุกคนถึงจะเข้าใจ แล้วก็ถึงจะเอาชนะมันได้ เรามาพูดกันถึงเรื่องของ tense กลุ่มแรกกันเลยดีกว่านะคะ tense ของกลุ่มแรกนั้นเราเรียกว่า present tense ใน present tense นั้นเราจะแบ่งออกเป็น present simple tense กลุ่มที่1นะคะคือ present simple tense ใน present simple tense นั้น pattern ของมันหรือ structure หรือว่าแบบของการเขียนของมันนั้น ก็คือการนำเอา subject นะคะมาตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะแล้วก็จบละ นี่ก็คือ present tense เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึง pattern ก็หมายความถึงต้นแบบของมันว่ามันจะทำอย่างไรได้บ้าง ทุกคนรู้ว่า present simple tense นั้นประกอบขึ้นด้วย subject นั่นก็คือ I you we they he she it ตามด้วย verb ช่องหนึ่ง มันก็จะกระจายไปตามนั้น เช่น I you we they ก็ตามด้วย verb infinitive without to ถ้าหากเป็น he she it ก็ต้องมีการเติม s ข้างหลัง verb นั้น เท่านี้ก็จะออกมาเป็น verb ช่องหนึ่งแล้วนะคะ เท่านี้ก็จะออกมาเป็น present tense แล้ว ทีนี้จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูว่าแล้ว present tense นี้ใช้อย่างไรได้บ้างล่ะ ให้จำไว้เลยว่า present tense นั้นจะใช้ในการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะปัจจุบันในขณะที่พูด หรือพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า the sun rises in the east พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะนั้นเราจะใช้เป็น present tense เสมอ ข้อ 2 เราจะพูดถึงอะไรก็ตามที่เป็นความจริง เป็นคำพังเพย หรือเป็นอะไรก็ตามที่มันเล่าขานต่อกันมาต่อกันมาเป็นตลอดเวลายาวนานนะคะอย่างเช่น Where there is a will, there is a way. ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อันนี้เป็นความจริงนะคะอาจจะพูดถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จริงอยู่ตลอดเวลา ก็ใช้เป็น present tense ข้อ 3 เราจะพูดถึงสิ่งที่เป็นความจริงในขณะที่พูด หรือสิ่งที่เป็นจริงอยู่เสมอนะคะโดยเฉพาะยิ่งการพูดถึงสิ่งอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอในชีวิตของเรา เรามักจะสังเกตเห็น adverb ที่นำมาใช้ในกลุ่มนี้ก็คือ adverb of frequency เช่นคำว่า always, usually, sometimes, often อะไรทั้งหลายแหละนะคะ สิ่งนี้เข้ามาใช้ เราเห็นเมื่อไหร่เราก็ทราบว่าอันนี้เป็น present tense ข้อ 4 เราจะพูดถึงอะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ข้อนี้เรามักจะเห็นการใช้กับ verb ที่แสดงการเคลื่อนไหวได้นะคะยกตัวอย่างเช่น The plane arrives there at the same time tomorrow ก็แปลว่าเครื่องบินจะมาถึงในเวลาเดียวกันนะพรุ่งนี้ ก็หมายความว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เราใช้ present tense ได้ ข้อ 5 เราจะเล่าเรื่องราวในอดีต ประเภทประวัติศาสตร์ วรรณคดี หรือเล่าประวัติของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เรื่องนี้มันอ่านดูแล้วมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการเล่าให้มันเหมือนจริง ดังนั้นเราจึงใช้ present tense ในการเล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาที่เราพูดถึงใครก็ตามในอดีตนะในอดีตนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ past tense ในการเล่าถึงเรื่องเขา นอกจากจะเน้นถึงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันนี้นะคะเขานิยมที่จะนำเอาอดีตมาเล่าเป็นปัจจุบันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษแบบโบราณ เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นอดีตในการกล่าวถึงอดีต แต่ปัจจุบันนี้นิยมที่จะนำเอา present tense ไปเล่าเหตุการณ์ในอดีต เพื่อจะทำให้มันดูเหมือนจริงมีชีวิตชีวาขึ้น ข้อ 6 เราจะใช้ present tense กับ if clause ที่แสดงถึงความเป็นจริงที่เป็นไปได้ในอนาคต เช่น If you buy this one, you will get one free. If you buy this telephone, you get one free ก็คือถ้าหากคุณซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้คุณจะได้อีกเครื่องหนึ่งฟรี เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ การใช้ if สมมุติในสิ่งที่เป็นไปได้ ในสิ่งที่พูดปัจจุบันหรืออนาคต เราใช้ present tense ต่อไปข้อ 7 นะคะ เราจะใช้กับคำกริยาที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้นาน หรือคำกริยาที่แสดงการรับรู้นะคะ เป็นคำกริยาที่เห็นภาพแล้วก็จะรู้สึกว่า เห็นแล้วก็จบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงกริยาเหล่านี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น present tense เช่นคำว่า see คำว่า love คำว่า understand นะคะ มักจะใช้เป็น present tense เสมอ ต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้ present continuous tense ใน present continuous tense นี้ ทุกคนต้องเข้าใจว่า pattern ของมันก็คือ subject บวก is am are นะคะ บวกด้วย verb ing ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะเอา subject คือ I ก็ต้องเป็น am นะคะ และตามด้วย ing ยกตัวอย่างเช่น I'm listening to the music ฉันกำลังฟังเพลง I'm singing. I'm reading book เห็นไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็เปลี่ยนไป ถ้า he ก็เป็น he is reading she ก็เป็น she is reading you ก็เป็น you are reading อันนี้ทุกคนคงจะเข้าใจ เรานำมันมาใช้นะคะอย่างไรบ้าง 1. เรามาใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในขณะที่พูดหมายความว่าขณะที่พูดนั้นเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้น นะคะบางทีเราก็จะเอาคำว่า now เข้ามาใส่ เพื่อจะให้ความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นจริงๆนะคะ สมมุติว่าเราเอาคำว่า now วางไว้ข้างหน้าประโยค เราจะเห็นว่ามันจะเป็นการเน้นให้เห็นเลยว่าขณะนั้นเนี่ยสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นเช่น now I'm speaking to my president นะตอนนี้ฉันกำลังพูดอยู่กับท่านประธานาธิบดีใช่ไหมฮะเน้นว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนอื่น ต่อไป I'm now reading คำว่า now ในที่นี้เอาวางไว้ข้างหลัง verb to be นะคะมันเป็นการใช้ภาษาที่สละสลวย แต่พอเราบอกว่า I'm listening to the music now นะคะคำว่า now วางไว้ข้างหลังก็เป็นเรื่องปกติ หมายความว่า ฉันเนี่ยกำลังฟังเพลงอยู่ตอนนี้ นะคะไม่ได้เน้นว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ชัดเจนนักไม่เหมือนกับการนำเอาคำว่า now ไปวางไว้ข้างหน้าเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องของการใช้นะคะข้อ 2 เราจะใช้ present continuous กับเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่มาเป็นเวลานานแม้แต่บัดนี้มันก็ยังดำเนินอยู่เพียงแต่ว่าผู้ฟังอาจจะไม่ได้เห็นภาพแต่เข้าใจว่าสิ่งนี้เนี่ยกำลังเกิดขึ้นอย่างเช่น เราอาจจะเล่าให้ใครฟังหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานว่า now I'm studying in ธรรมศาสตร์ University ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ present continuous ได้โดยที่ action ของเรานั้นไม่ได้เห็นภาพของการถือหนังสือไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เป็นที่เข้าใจนะคะต่อไปข้อ 3 เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่ผู้พูดมีความมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตอันใกล้ เราใช้รูป present continuous เราใช้รูป present continuous เพื่อจะแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้นะอย่างเช่น I'm leaving to America next week. I'm leaving to America next week. ฉันจะไปอยู่อเมริกาแล้วล่ะอาทิตย์หน้าเนี่ยเพราะนั้นนี่ก็คือการใช้ present continuous ที่จะให้มันมีความหมายเป็น future สิ่งที่จะต้องจำสำหรับเรื่องของการใช้ present continuous ก็คือว่า เราจะไม่ใช้ present continuous กับ verb กลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นคือ verb กลุ่มที่เรียกว่า linking verb linking verb ก็คือ verb กลุ่มที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัสนะฮะ เช่น see hear feel smell taste verb กลุ่มนี้เราจะไม่ใช้ present continuous เราจะไม่บอกว่า I am seeing I am hearing I am feeling I'm smelling I'm tasting เราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่า verb กลุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ให้ความหมายอย่างที่เราต้องการ เหมือนอย่างเช่น สมมุติว่าเราเนี่ยอะไรล่ะทำมีดบาดมือนะคะ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า I cut my finger แปลว่าฉันทำมีดบาดมือ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะให้คนอื่นเขาเห็นว่าเนี่ยขณะนี้มีดกำลังบาดมือเราอยู่ แล้วเราไปใช้คำว่า I am cutting my finger มันจะเป็นภาพที่ตลกมาก นึกออกไหมคะ มันจะเป็นภาพเราซึ่งกำลังหั่นนิ้วของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าคำว่า cut นะฮะเขาก็จะไม่ใช้ในรูปของ present continuous นอกจากนี้นะคะ เราจะพูดถึงการใช้ verb อีกกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของการใช้ present perfect tense ในการใช้ present perfect tense นั้น pattern ของ tense นี้ก็คือ subject ตามด้วย has หรือ have แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะเข้าใจนะคะว่าเวลาเราพูดถึงคำว่า subject เราหมายถึง I you we they he she it แล้วจะเอา has หรือ have นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็น I you we they หรือ he she it แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม I you we they ใช้ have he she it ใช้ has แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 นะคะเวลาเราใช้ present perfect tense นี้เป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะว่า present perfect tense นั้นมีความคล้ายคลึงกับ past simple มาก แต่มันไม่เหมือนกัน present perfect tense นั้นมีความเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะคะ แต่ว่า past simple นั้นจะมีความเชื่อมโยงอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งในอดีตอย่างเดียวเท่านั้น เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็น present perfect tense นั้น มันจะเป็นการเกิดของเหตุการณ์ที่กินเวลามากกว่า past simple past simple นั้นเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแล้วก็จบลงเรียบร้อย ไม่มีอะไรให้มองเห็น ให้มันเป็นสิ่งที่จะนึกขึ้นมาได้ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้น แต่ถ้าเป็น present perfect แล้วมันจะเห็นภาพของการกระทำนั้นอย่างเช่น เรายกตัวอย่างบอกว่า I have read this book since 8 o'clock ฉันนั่งอ่านหนังสือเล่มนี้มาตั้งแต่8โมงแล้ว สมมุติว่าตอนนี้เป็น5โมงเย็นนะคะผู้พูดต้องการจะให้ผู้ฟังได้เห็นว่าการอ่านหนังสือของเขานั้นได้เริ่มต้นกระทำมาตั้งแต่ตอน8โมงเช้านะคะเขาอาจจะไปพักมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่แต่หมายความว่าขณะนี้เนี่ย5โมงเย็นเข้าไปแล้ว ก็ยังเห็นภาพเขาอ่านหนังสืออยู่ เพราะนั้นมันจะแสดงถึงช่วงเวลาในการกระทำที่มันยาวนะคะ แต่นี้ในขณะเดียวกัน อาจจะบอกว่า I've never been to England before ฉันไม่เคยไปอังกฤษเลยอ่ะก็ต้องการจะบอกให้ทราบว่าตั้งแต่อดีตจนผ่านมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยได้ไปอังกฤษเลยเห็นไหมคะ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกับการใช้ past simple เพราะฉะนั้น เราใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็ยังคงเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์อันนี้นั้นอยู่ ข้อต่อไปนะคะเราพูดถึงการใช้ present perfect กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่สิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้พูด
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
เรากำลังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ย มันยังคงอยู่ในความทรงจำ
ถนนศรีอยุธยา
นะคะอย่างเช่น
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สมมุติบอกว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งเราไม่ได้เจอเขามาตั้งนาน เราถามเขาว่า "Where have you been?" เห็นไหมคะ เราใช้ present perfect หมายความว่าเราถามย้อนไปเลยว่าตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยเขาหายไปไหนมาเนี่ยเขาไปไหนมานะคะเขาอาจจะตอบเราบอกว่า "I've just come back from the States." ฉันเพิ่งจะกลับจากอเมริกา I've just come back from America. ฉันเพิ่งจะกลับจากอเมริกา การกลับมาจากอเมริกาของเขานั้นที่จริงมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มันอาจจะกลับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้ แต่ความรู้สึกของเขาว่าเขาเพิ่งจะกลับมาใหม่ๆเนี่ยยังอยู่ในนั้น เขาตอบเป็น present perfect แสดงว่ามันยังคงลิงก์ยังคงเชื่อมต่อกับความทรงจำในอดีตอยู่ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะใช้ใน present perfect นะคะ นอกจากนี้เราจะใช้ present perfect กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะสิ้นสุดลงไปไม่นานนะคะ เราจะเห็นว่าพอเราทำอะไรเสร็จเสร็จเนี่ยเพิ่งจะเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้ present perfect บอก ฉันเพิ่งจะฉันทำเสร็จแล้ว ฉันยังไม่ได้ทำเลยอะไรทั้งหลายแหละคำเหล่านี้นะคะ มันจะมี adverb ที่เข้ามาช่วย เช่นคำว่า already คำว่า just คำว่า yet นะคะ ในประโยค เพื่อที่จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาพูดถึงนั้นน่ะมันเพิ่งเกิดขึ้นหยกๆ อย่างเช่น I've just had my dinner. I've just had my dinner. ฉันเพิ่งจะกินข้าวเย็นเดี๋ยวนี้เองอะนะคะหรือว่า I have already done my homework. ฉันทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น verb เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะกล่าวถึงสิ่งที่เพิ่งจะเกิด เพิ่งจะจบมาใหม่ๆ เราก็จะใช้มันเป็น present perfect และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเอาไว้เพื่อที่จะได้ไปเทียบกับ past simple ก็คือว่า ให้จำไว้เลยว่า present perfect นั้น มันกล่าวถึงความสืบเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันขณะที่พูด แต่ past simple นั้นกล่าวถึงจุดใดจุดหนึ่งในอดีตจุดเดียวเท่านั้นเอง เกิดแล้วจบ เกิดแล้วจบ ไม่มีความผูกพัน เช่น I arrived here at 4 o'clock. ฉันมาถึงนี่เมื่อ4โมงแล้วก็จบแล้ว ก็จะไม่มีกริยาของการมาละ แต่พอบอกว่า I have been here since 4 o'clock. ฉันมาถึงนี่นะคะตั้งแต่4โมง ไม่เหมือนกันนะคะ I arrived here at 4 o'clock. ฉันมาถึงนี่เมื่อตอน4โมงกับ I have been here since 4 o'clock. ฉันมาถึงนี่ตั้งแต่4โมง การกล่าวใน past perfect นั้นเราเน้นเฉพาะจุดตอน 4 โมงเท่านั้น แต่การใช้ present perfect เราเน้นตั้งแต่ 4 โมงมาจนถึงกระทั่งบัดนี้ที่พูดนะคะจะมองเห็นภาพใช่ไหมคะว่ามันต่างกัน ต่อไปอีก tense หนึ่งก็คือเรื่องของ present perfect continuous ในเรื่องของ present perfect continuous นั้น ก็จะมี pattern อยู่ว่า มันจะประกอบด้วย subject นะคะ บวก has have บวก been บวก verb ing นะคะ subject has have บวก been แล้วก็บวก ing เวลาเราใช้นะคะ เราก็เอา subject เช่น I ก็เป็น I have been แล้วตามด้วย ing เช่น I've been waiting for my boyfriend since 8 o'clock. ฉันยืนคอยแฟนมาตั้งแต่ 8 โมง การใช้ tense นี้มันจะต่างกับ present perfect ธรรมดาตรงไหน ตรงที่ว่าใน present perfect ธรรมดานั้น action จะจบณนาทีที่พูด แต่ perfect continuous นั้น มันจะยังต่อเนื่องไปถึงอนาคตอีกนึกออกไหมคะ เช่น สมมุติว่าเราเจอใครสักคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เราถามเขาด้วย present continuous ว่า What are you doing here? คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยใช่ไหมคะเราถามเขาแค่เวลานี้ว่าเขากำลังทำอะไร แต่เวลาเขาตอบเรา เขาไม่จำเป็นจะต้องตอบ tense เดียวกับที่เราถาม ดังนั้นถึงได้บอกว่าเราจำเป็นต้องใช้ทุก tense เขาจะบอกว่า I've been waiting for my girlfriend since 8 o'clock. ผมยืนคอยแฟนผมมาตั้งแต่ 8 โมงแล้วครับ ขณะนี้ที่เราเจอเขาอาจจะเป็น 9 โมง หลังจากที่เราทักเขาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงยืนคอยต่อไป เพราะนั้นการกระทำที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และก็มีโอกาสจะเลยไปถึงอนาคตนั้น เป็นเรื่องของการใช้ present perfect continuous เพราะนั้นทุกคนต้องเข้าใจนะคะ บางทีอาจจะได้ยินคนบอกว่า I've been teaching English for 20 years. I've been teaching English for 20 years. ฉันสอนภาษาอังกฤษมา 20 ปีแล้ว การสอนภาษาอังกฤษมา 20 ปีนั้น เป็นการกระทำที่ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดนะคะ ยังไม่หยุดเลย ขณะที่บอกนี้ก็ยังไม่หยุด ก็ยังดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็น perfect continuous ดังนั้นในเรื่องของ present tense นั้นมีอยู่เพียงแค่นี้นะคะ นั่นคือเราแบ่งออกเป็น present simple tense, present continuous tense, present perfect tense แล้วก็ present perfect continuous tense.
เราจะมาพูดถึง tense กลุ่มที่ 2 นั่นก็คือการใช้ past tense การใช้ past tense นั้นนะคะ มันก็จะมีความเหมือนกับการใช้ present tense นั่นคือมันก็ยังคงแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเหมือนกัน นั่นก็คือกลุ่มที่ 1 เราเรียกว่า past simple tense past simple tense นั้นก็จะมี pattern ดังนี้คือ subject ตามด้วย verb ช่อง 2 เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แจงไป I you we they he she it ตามด้วย verb ช่อง 2 นะคะ ก็นำไปใช้ แต่ว่าเราจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรบ้าง เรามาดูกฎเกณฑ์ของการใช้กันนะคะ ข้อ 1 เราจะใช้ past tense กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต สิ้นสุดลงไปแล้ว ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อเนื่องมาถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน มักจะมี adverb ที่ชี้บ่งให้เห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่อดีต เช่น yesterday ago last recently เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่บ่งบอกให้ทราบว่ามันจบลงไปเรียบร้อยแล้ว เช่น I met him yesterday. I met him 2 years ago. สิ่งเหล่านี้ adverb เหล่านี้เป็นตัวบอก ข้อ 2 เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เคยกระทำเป็นประจำในอดีตนะคะ มี adverb ที่บอกถึงการกระทำนั้น เช่น I always got up late when I was young. I always got up late when I was young. ตอนที่ฉันยังสาวอยู่เนี่ย ฉันมักจะตื่นสายเสมอ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมีคำว่า always ต่อไป I got up late every day when I visited my hometown. I got up late every day when I visited my hometown. ฉันตื่นสายทุกวันเลยตอนที่ฉันไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของฉัน เพราะนั้นจะเห็นว่าการที่จะบอกให้ทราบว่าการตื่นสายของเขานั้นเกิดเมื่อไหร่ ก็ดูได้จาก adverb นั่นก็คือ when I visited my hometown ซึ่ง adverb ในที่นี้มาเป็น clause นะฮะมายาวไม่ใช่มาคำเดียว ก็ขอให้สังเกตเอาไว้ว่าทั้งหมดนี่แหละคือ adverb ข้อ 3 เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วระยะเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันจบไปเรียบร้อยแล้ว เรามักจะใช้คำว่า ago มาร่วมเสมอนะคะอย่างเช่น I lived in Canada for 3 years หรือ I lived in Canada 3 years ago นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ใช้เวลาชั่วระยะเวลาหนึ่งในอดีต แต่ว่ามันจบไปแล้ว เราจึงใช้เป็น past simple นะคะ ข้อ 4 ใช้คู่กับ past continuous tense ในกรณีที่ต้องการจะบอกให้ทราบว่า มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่ง แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งจึงเกิดตามขึ้นมาที่หลัง เหตุการณ์ที่เกิดก่อนนั้น เราใช้ past continuous และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังเราใช้ past simple นะคะยกตัวอย่างเช่น เราจะยกอย่างว่า While I was taking a bath, the telephone rang. While I was taking a bath, my telephone rang. นะฮะ ขณะที่ฉันกำลังอาบน้ำอยู่นั่นเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เราจะเห็นว่าการอาบน้ำของเรานั้นมันเกิดขึ้นก่อนและกำลังดำเนินอยู่ ใช่ไหมฮะ เสียงโทรศัพท์นั้นจึงดัง เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องการจะให้ผู้ฟังได้เห็นว่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เหตุการณ์หนึ่งมันเกิดขึ้นก่อน อีกเหตุการณ์หนึ่ง และกำลังดำเนินอยู่ยังไม่ทันจบ อีกเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามมา เพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของการใช้ past simple คู่กับ past continuous ข้อ 5 นะคะสำหรับเรื่องของการใช้ past simple tense ยังมีอีกข้อหนึ่งที่ควรจะต้องจำก็คือเรื่องของการใช้ if clause ในกรณีที่เรากล่าวถึงการสมมุติอะไรก็ตาม ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนะคะเราจะใช้ past simple tense คู่กับ clause ที่เป็น past เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น If he came here today, if he came here today, I would give him reward. ถ้าเขามาที่นี่วันนี้ฉันจะให้รางวัลเขา สิ่งที่กล่าวถึงก็คือว่า ถ้าเขามาที่นี่ และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมาที่นี่นะคะ เพราะขณะนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอยู่ที่อื่นซะแล้ว แต่เราสมมุติเอาว่า ถ้าหากว่าวันนี้เขามาที่นี่ฉันจะให้รางวัลเขา แต่เรารู้อยู่แล้วว่าการสมมุติของเรานั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นการใช้ if ในที่นี้จึงใช้คู่กับ verb ช่อง2นะคะเป็นการแสดงถึงการใช้ past simple อีกแบบหนึ่งนะคะ เรื่องของ past simple นั้น ถ้าหากว่าทุกคนทำความเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะไม่มีปัญหาสงสัยเลย ขอให้จำเรื่องของ adverb ว่า past simple นั้นจะมี adverb ที่จำเพาะเจาะจงนะคะทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์นั้นจบที่ไหนนะคะมีตัวอะไรเป็นตัวบอก ไม่มีความเกี่ยวข้อง ถ้าหากทุกคนทำความเข้าใจว่าความแตกต่างของ past simple และ present perfect เป็นอย่างไรแล้ว ก็จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สบายใจนะคะสำหรับวันนี้เป็นที่น่าเสียดายว่าเวลาของเราหมดซะแล้ว ดังนั้นเราจึงจะต้องนำเอาเรื่องของ past tense นะคะมาพูดต่อในฟอร์มของ past continuous past perfect แล้วก็ perfect continuous ดังนั้นวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.